สวัสดีครับ ผมนายมิทดาเนกลาภนะครับ มานำเสนอเรื่อง RetroPie นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้สำหรับ เปลี่ยน RetroPie นะครับ หรือคอมพิวเตอร์อื่นๆให้สามารถเล่นเกมจากคอนโซลเก่าหลาย ๆ รุ่น เช่น NES นะครับ SNES นะครับ Sega Genesis PlayStation และอื่น ๆ โดยการใช้ซอฟต์แวร์ที่จำลองระบบ การคอนโซลเหล่านั้น RetroPie นะครับ เป็นโครงการ Open Source ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสร้างเครื่องเล่นเกมที่สามารถจำลองคอนโซลเก่าๆได้ มันทำงานบน RetroPie นะครับ หรือคอมพิวเตอร์ที่รองรับระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ ภายใน RetroPie นะครับ จะรวมเครื่องมือระบบ จัดการเกม ตั้งค่าจอยสติ๊ก และระบบสำหรับการจำลองเกม Emulator นะครับ ส่วนประกอบหลักของ RetroPie นะครับ คือ Emulation Station นะครับ หน้าตาของ Interface สำหรับ การเลือกเกมที่ต้องการเล่น RetroArch นะครับ คือเครื่องมือที่ใช้ในการจำลองระบบคอนโซลต่างๆ ROM นะครับ ไฟล์ที่ตัวเกม ที่เล่นในระบบจำลองนะครับ คุณสมบัติเด่นนะครับ รองรับคอนโซลเก่าๆ มากมายเช่น NES นะครับ SNES นะครับ Sega PlayStation N64 นะครับ และอื่นๆ สามารถเล่นผ่านจอยสติ๊กหรือแป้นพิมพ์ได้ รองรับการใช้งานเครื่องมือเสริม เช่น Controller นะครับ ที่เชื่อมผ่านบลูทูธ มีอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายและเหมาะสมสำหรับผู้เล่นใหม่ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนาย KITTISAK SATIKULRAT เลขที่ 20 ครับ สวัสดีครับ ฮาร์ดแวร์ที่ต้องใช้นะครับ 1 คือตัว Raspberry Pi นะครับ ของผมเป็น Raspberry Pi 3 B บวกนะครับ ซื้อมามือ 2 ประมาณ 750 บาทครับ 2 นะครับก็คือ SD card นะครับ ของผมเป็น SD card 32 กิกนะครับ ซื้อมาประมาณ 160 บาทครับ 3 นะครับ ตัวแฟลชไดรฟ์ครับ อันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ที่ format แล้วนะครับ ซื้อมาประมาณ 80 บาทครับ 4 นะครับ เป็นตัวสายชาร์จ power นะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จจาก Raspbian โดยตรงนะครับ ก็คือถ้าใช้สายของสายชาร์จโทรศัพท์เนี่ยจะใช้ไม่ได้ อันนี้ซื้อมา 450 บาทนะครับ 5 นะครับ คือ จอยเกมนะครับ จะเป็นจอยอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นจอย 7331 นะครับ ซื้อมาประมาณ 900 บาทครับ 6 นะครับเป็นคีย์บอร์ดตามบ้านทั่วไปได้เลยครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ คือตัว HDMI นะครับ เอาไว้ต่อสายจอกับตัว Raspberry Pi นะครับ
ต่อมานะครับ นี่คือขั้นตอนดาวน์โหลดของ Raspberry Pi OS Imager นะครับ
เชิญรับชมขั้นตอนต่อไปได้เลย ครับ
สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับ ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือไฟล์ Raspberry Pi Imager นะครับ เข้าไปที่ Choose Device นะครับ ให้เลือก device ที่ทุกคนมีนะครับ ของผมเป็น Raspberry Pi 3 B บวกนะครับ เสร็จแล้วให้เลือก OS นะครับ ให้เลื่อนลงมาหาคำว่า Emulation and Game OS นะครับ แล้วเข้าไปที่ RetroPie นะครับ เสร็จแล้วให้เลือกตามรุ่นที่ทุกคนมีได้เลยครับ ของผมเป็น Raspberry Pi 3 นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เลือก Storage ก็คือ SD card ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ของผมอยู่ใน Drive E นะ เสร็จแล้วกด next ได้เลยครับ เสร็จแล้วเขาถามนะครับว่า แน่ใจแล้วใช่ไหมให้กด yes เลยครับ เสร็จแล้วนะครับให้กด continue นะครับ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ส่วนแล้วต่อไปเอา SD card ไปใส่ที่ Raspberry Pi ได้เลยครับ พอ boot OS เสร็จนะครับ จะให้เลือก Gamepad Detect นะครับ พอผมใช้เป็นจอยนะครับ ให้กดปุ่มใดก็ได้ปุ่มหนึ่งค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วมาหน้า config นะครับ ให้ setting ตามนี้เลยครับ ก็คือตามคอนโซลก็คือขึ้นลงซ้ายขวานะครับ setting ปุ่ม start ปุ่ม select นะครับ แล้วก็ปุ่ม button นะครับ A B X Y นะครับ เซตตามคลิปได้เลยครับ พอ setting ส่วนหนึ่งเสร็จแล้วส่วนที่เหลือนะครับ ให้กดคลิกค้างเพื่อ skip เลยนะครับ เพราะว่าเป็นปุ่มที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เสร็จแล้วให้ตั้ง hotkey นะครับ พอตั้งเสร็จแล้วให้กดปุ่มอะไรก็ได้ค้างเพื่อกดโอเคนะครับ พอถึงหน้านี้ให้กด Enter รอครับ เท่านี้ถือว่าเป็นการติดตั้งแล้วก็ Setting OS เสร็จแล้วนะครับ ไปขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ขั้นตอนการโหลดเกมนะครับ หรือว่า add เกมเข้าไปนะครับ ให้ทุกคนไปหาโหลดเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดเกมให้นะครับ 2 คือแฟลชไดรฟ์นะครับ ให้เสียบแฟลชไดรฟ์แล้วก็เปิดไฟล์แฟลชไดรฟ์ขึ้นมาได้เลยครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เปิดตัวแฟลชไดรฟ์ขึ้นมานะครับ ของทุกคนจะไม่มีอะไรนะครับ ให้ทุกคนสร้างโฟลเดอร์ตามชื่อนี้ได้เลยครับ หลังจากสร้างโฟลเดอร์เสร็จนะครับ ให้เอาไฟล์เกมเนี่ย ซึ่งไฟล์เกมจะมีชนิดของมันอยู่นะครับ ให้ของผมเนี่ย ตัวเกมนี้เป็น Donkey Kong นะครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ของ Atari 7800 นะครับ หลังจากนำไฟล์เกมเข้ามาในโฟลเดอร์เสร็จแล้วนะครับ ให้เอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบกับตัว Raspberry Pi ได้เลยครับ
พอเสียบแฟลชไดรฟ์เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะทำการ reboot ใหม่นะครับ แล้วเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ
พอบูตกลับมาตัว Raspberry Pi ก็จะให้เลือกคอนโซลของเกมที่เราใส่ไว้นะครับ ของผมเป็น Atari 7800 นะครับ ซึ่งก็จะมีไฟล์ Donkey Kong ที่เราได้เลือกเอาไว้นะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยครับ เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการติดตั้งและ add เกมเข้าไปนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้สนุกครับ